การรักษาโรคสมาธิสั้นนะคะ มีการรักษาที่หลากหลายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทานยา การทำกิจกรรมบำบัด การฝึกทักษะทางสมอง โดยการรักษาของทางเราจะเป็นในเรื่องของการฝึกทักษะทางสมองค่ะ โดยที่เด็กๆเนี่ยจะสามารถที่จะพัฒนาทักษะต่างๆเหล่านี้เพื่อให้สมวัยแล้วก็สมดุลกันมากขึ้นได้ค่ะ จะไม่มีในเรื่องของ side effect ของยา เพราะว่าเราจะเป็นกิจกรรมการฝึกสามารถทำควบคู่กับการทานยาได้ ถ้าหากน้องฝึกได้ดี น้องๆจะมีโอกาสที่จะลดยาหรือไม่ต้องทานยาได้เลยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เรามีตัวอย่างน้องที่เข้ามาทำการฝึกกับทางสถาบัน ร่วมกับทานยาอยู่หลายคนค่ะ น้องๆหลายคนตอนนี้ก็เริ่มมีการลดยา โดยอาจจะเป็นการกินเหลือแค่เฉพาะก่อนนอนนะคะ จากตอนแรกๆที่อาจจะต้องทานทั้งเช้าและก็ก่อนนอน หรือน้องๆบางคนนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการปรับยา ในตอนแรกที่น้องๆเนี่ยทานยาตัวไหนเนี่ยก็รู้สึกไม่ค่อยมีประสิทธิภาพ พอมีการฝึกตรงนี้ร่วมด้วยนะคะ ก็จะช่วยให้การทานยาค่ะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ซึ่งครั้งนี้นะคะ จะเลือกเป็นการรักษาแบบใดเนี่ย การรักษาค่ะมีหลากหลายรูปแบบ แบบไหนนะคะ จะดีที่สุดกับน้องเนี่ย จะต้องลองก่อนค่ะ
Brain and Life Center Unlock your Brain, Change your Life ค่ะ